ถ้าพูดถึงการงดแป้งเลยแล้วช่วยให้ลดน้ำหนักได้ไหมเนี่ยจริงๆต้องตอบว่าเป็นการลดน้ำหนักได้นะคะ อย่างถ้าเราเคยได้ยินเรื่องการทานอาหารแบบ ketogenic diet แบบนั้นเนี่ยที่เขาเรียกว่าวันหนึ่งเนี่ยแทบจะทานคาร์โบไฮเดรตน้อยมากๆเลยนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีการลดน้ำหนักได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษาการทานคีโตอย่างจริงจังนะคะ แล้วไปทานแป้งน้อยจนเกินไป สิ่งที่หมออยากจะให้ระมัดระวังเอาไว้ก็คือในเรื่องของอาอาการวูบในแต่ละวัน บางคนทานแป้งน้อยมากๆ ทำให้เขาไม่มีพลังงานนะคะ ก็อาจจะมีการวูบเป็นลมได้นะคะ ดังนั้นหมอว่าถ้าเป็นทางสายกลางหมอคงจะแนะนำว่าไม่ถึงกับต้องงดแป้งไปเลยนะคะ แต่ให้เราเปลี่ยนรูปแบบของแป้งนะคะ จากที่กินข้าวขัดขาวนะคะ กลับมาทานเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ที่มีไฟเบอร์เยอะ หรือว่าการที่กินขนมปังสีขาวๆ ก็เปลี่ยนมาเป็นทานขนมปังโฮลวีตแบบนี้น่าจะดีกว่าค่ะ